สวัสดีครับวันนี้เรา มาดู เสี่ยมิ่งนะครับผม อยู่ไหนกัน ผมสนุกเลยครับพ่อเปา สนุกมากครับ สนุกครับสนุก
กินด้วยครับ
ผมกินด้วยครับ ดูครับ ดูครับผม คุณแม่ทำอะไรครับ ขออะไร ดูมองหน้า ไม่มีวันนี้ไม่มีอะไรมาให้เลยวันนี้ ใครวิ่งมาใครวิ่งมา ใครวิ่งมา วิ่งมาทำไมนี่ เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย ดูครับไปแล้ว ดู ดู ทำอะไรเอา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 กินได้บ่เนาะกินได้บ่กินได้บ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ เอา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  เอาเฮ้ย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  เฮ้ย ดูครับ เล่นกับ หญ้าวันนี้เอาเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วดูครับ เอ้ยเย้ยหักได้เสียว่าอีย แน่นอนครับดูครับหักหญ้าได้ครับ เฮ้ย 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 เอาจะเปิดไปไหนนี่ ดูครับ โอ้ ตดอีกครับ อะไรเนี่ย ตูดมาตดใส่เฉยโอ้ ดูครับเฮ้ย วันนี้ไม่ได้ปะแป้งครับวันนี้ ครับ เอ้ย สนุกมากเลยครับพ่อเปาเฮ้ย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  ดูเอาตูดไปถูกับไม้ไอ้ไผ่นะครับดูครับ ไปแล้ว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 เอ้ย ตื่นเสียงช้าง <coughs> ข้างบ้านนะครับร้อง แม่ก็ยืน นิ่งกินหญ้า โอ้ ว่าจะไปเก็บ ทำความสะอาดขี้ช้างจะกล้าเข้าไปไหมนี่ กลัวเสี่ยมิ่งของเรา ห่วงขี้นี่ โอ้ย ใครเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ยอมให้ใกล้เลย ดู ลงใหม่ครับเอา ยกครับอึดโอ้ย ดูคุณแม่ คุณแม่คนสวยของเรา เสี่ยมิ่งเอ้ย เดินทำอะไรเนาะนี่ มาแล้ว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  เอา ไปไหนนี่ ไปไหน ดูครับดู ดู เอ้า ดู วันนี้ไม่มีกล้วยเลยครับไม่มีกล้วยไม่มีครับ ดู ไม่เล่นไม่เล่นถอยเลย จะออกไปไหนนั่นกลับมา ทางนี้ ดูครับ ไปวิ่งเล่นไปเร็วๆ ไป ทำอะไรเร็วๆไป ดูครับ ดูครับเฮ้ย เอา มีใครเอาแตงโมให้คุณแม่นี่ ไปแล้ว ไปแล้วจะไปขอแม่กินด้วย ขอผมกินด้วยครับ ผมกินด้วยครับ ดูครับ ดู หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยแม่ มาแล้วเดินมาแล้วงอนงอนไม่ได้กิน เดินมาแล้ว ไม่ได้กินเลย ผมไม่ได้กินเลย ผมไม่ได้กินเลยครับพ่อเปา แม่เจี๊ยบไม่ให้ผมกินด้วยครับ ตัวเองกินยังไม่ได้เลย ฟันยังไม่มีเลย เฮ้ยบัว ไม่ผมกินเลย หงุดหงิดครับไม่ได้กินโมโห ดูครับ ผมไม่ได้กินเลยครับพ่อเปาผมไม่ได้กินเลย ไปแล้ว ดูครับ ไปเดินเล่นไปเดินเล่นเร็วๆเดินเล่นไป เดินก่อนเลยไปเร็ว เร็วเดินก่อนหน่อยเร็ว ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปเดินก่อนเลยเร็ว ดูครับ เฮ้ย เอาเอาเอา เอา เอาครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อืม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  อืม อืมได้ยินเสียงยัง สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว ไปแล้วไปแล้วเอ้ย จักเรียนยังเอาเอา เอามือครับดูครับ สนุกอยู่คนเดียวเลยครับดู ดูเอา ไปแล้ว ดูดู โอ้ยสนุกมาก โอ้โหดูครับ ดู เฮ้ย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 ผมสนุกเลยครับเบาๆ สนุกมากครับ สนุกครับสนุก ดูครับดูดูอย่าเรียนเร็วหลายมันสิลมเด้ ดูครับ สนุกครับ เห็นพ่อเปามานี่โอ้วิ่ง สนุกเลย ดู ไปก่อนเด้อมิ่งไปก่อนเด้อ กลับแล้วเด้อ กลับแล้ว กลับแล้ว ดูครับ หัดขี้ยไปก่อนนะไปก่อนนะ จะไปแล้ว พ่อเปาจะไปแล้วเหรอครับดูครับวิ่งมาแล้วพ่อเปาจะไปแล้วเหรอครับ ไม่เล่นกับผมก่อนแล้วครับดูครับ วิ่งมาอ้อน พ่อเปาจะไปแล้วเด้นี่ บายบายก่อนดิ จับมือก่อนเร็วจับมือหน่อย เร็วๆจับมือก่อน แก้ เชือกออก สงสัยจะ ตามพ่อเปาไปเดี๋ยวนี้ เอามีใครเอาแตงโมอะไรมาให้นี่ ผมกินยังไม่ได้ เอาชิ้นเล็กๆดิเอาบีออกอีกชิ้นเล็กๆเอาชิ้นเล็กๆพอเออนั่นแหละเอาลองกินดิ ป้อนเลย
มันกินแตงในวันนี้
ดูครับ ดูเลย ไม่ต้องให้กินหรอก ขี้ดื้อคนดื้อไม่ต้องให้กิน
ไม่ต้องกินหรอก
คนดื้อไม่ต้องให้กิน คนดื้อ ไปแล้วไปให้คุณแม่แล้วดูคุณแม่เจี๊ยบไม่ให้ นู่น นู่นคุณแม่ขอกินอย่างเดียวเลย ดู บายบายก่อนเร็ว อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิป ต่อๆไปนะครับ ลากันแล้วนะครับสวัสดีครับ